นะครับ อ้าวเตรียม หมายเลข หนึ่ง
พีทนั่งลงแซงได้เหรอพีทช้าพีทช้า ออกไปเบิร์ดทีมบอกว่าออกไปเบิร์ดทีม
ออกเลยใครใครคู่ใครออกไป เอาออกสิครับ อ้าวยืน ต่อไปหมายเลข
บอกให้นั่งลง
สอง โอเค ยืน ต่อไปหมายเลขหนึ่ง อ้าวไป <laughs> เอายืน ต่อไปหมายเลข สอง อะไรอะไรเมื่อกี้ใครคู่กับใครเอาไปเชิญ <laughs> เอาขยับไปขยับไปขยับไปหมายเลขหนึ่ง เดี๋ยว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 ทำไมนั่งสามน่ะ <laughs> คู่ใครคู่ใครออกเลย หมายเลขหนึ่ง <laughs> ทำไมนั่งสองอ่ะนั่น
หมายเลขหนึ่ง
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเหลือเหลือกี่คู่ เอาเตรียมเตรียมเตรียม หมายเลข หนึ่ง ยืนยืนยืน หมายเลขสอง
บอกให้นั่งเอา
<laughs> ยืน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  หมายเลขหนึ่ง ยืนยืนยืนหมายเลขหนึ่ง ยืน สอง <laughs> ยืน สอง ยืน สอง ยืน สอง <laughs> ยืน หนึ่ง ยืน สอง ยืน หนึ่ง อาตา <laughs> อ้าวเอาคู่ชิงคู่ชิง หมายเลขสาม
มามี่
หมายเลขหนึ่ง <laughs> ยืน หมายเลขสอง ยืน สาม อาตา อ้าวสรุป ตายแล้วครับหมายเลขสามไม่มีอ่ะปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย